ตอนนี้เราขอเล่นนะนายเดี๋ยว เราขอแคมป์ ให้
Double kill.
ไม่เวอร์เกิน
มาต่อย
หัวแตก หัวแตกทุกตัวนะเพื่อน
มาตอนนี้พี่เราขอโชว์ว่า
มันยังไม่หิวพ่อเพราะหนูกินไอ้นี่ไปแล้วไง
พี่เราบอกว่าพี่เราขอโชว์ว่า
โอเคโชว์เลยเดี๋ยวเรากล้าเอง
ไม่อยากกินหรอก นี่เราไปใช้ข้าว
เราจะไม่ซื้อปืนชักปืน
นี่เราโชว์ต่อยก้าพวกนายพวกนายสองคนอยู่กันเฉยๆเลยเดี๋ยวเราจะไปต่อยก้ากับ
เราจะโชว์เราจะโชว์ไฮไลท์ไฮไลท์มัน
ต่อยก้ากันเลยเว้ย พอแล้วกลัว
บาบาร่าจะมอน
ตั้งไง อะไรก้าก้าก้า
ไอ้ไอ้เพื่อนไอ้ตัวไป
เฮ้ยดาวดาวหนึ่งแล้วดาวหนึ่งแล้วยิงยิงมันยิงมันยิงมัน เพื่อนไปทำอะไรกันตรงนั้นอ่ะ
เออไปไปนั่งทำอุปกรณ์กันทำไม
First blood.
พ่อ
ไปเรื่องแดงมานั่งทำอุปกรณ์ทำไม พวกนั่งทำอุปกรณ์อย่าไปนอนแล้ว
พี่เรา
ดาวเอาเพื่อนเองเอากล้ามาปะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยโคตรเทพเลยนายนายเล่นเองนายก็เล่นเก่งนี่หว่า เฮ้ย
ใช่แล้วว่าพี่พี่พี่เบอร์สามมาเล่นเองเถอะ
พี่นายอะเล่นจากกว่านายอีก นายเล่นเก่งกว่า นายซ้ำนายเก็บสเปซให้เราหน่อยสินายเก็บสเปซให้เราหน่อย
Ace.
นายไปเก็บสเปซให้เราหน่อยสเปซเฮ้ย
สเปซรออยู่
ฮะ
สเปซปอนไม่รู้จักว่าสเปซปอน
เดี๋ยวเราให้นายยับ ไม่อยากไป ไม่ ถ้าเกิดหนูอยากไปหนูก็บอก
ควันขโมง มันโกรธเจ็บมันโกรธเจ็บแต่เจ็บ
แล้วไม่อยากจะได้ไปว่ายายจอยไปไหน <laughs> หนูอยู่กันด้วย
เฮ้ยนายนายช่วยเราด้วยนายมันยิงเรา
เฮ้ย
First blood.
อ่ะ
ไอ้โรยทุกทุกคนโร
เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นอ่ะตรงตรง วิ่งไปตรงไอ้สีขาวๆอ่ะ มันจะหัน
ตรงไหนอ่ะเพื่อน
หันซ้าย ไปวิ่งไปหันซ้ายเพื่อนหันซ้ายมันจะมีอ่ะ
Double kill.
อะไร เฮ้ยนายนายเอาสวยชุบชุบชุบ โอ้โหไอ้ยายยังไงแล้ว เอ็งไม่เห็นแล้วหรอว่าเรากำลังทำอะไรกับรากมะม่วง ก็เอ็งคิวน้อยกว่าก็ ก็เอ็งตายเยอะกว่าคนที่ได้ที่
เราได้สิบคิว
โหเราอยู่ท้ายตารางสองคิว damage เท่าไหร่ไม่รู้ damage ไม่จะเป็นมันจะเป็นถึงการตายเออ เราตายหนึ่งนะ
นายช่วยเราด้วยนาย นายวิ่งมาชุบเราหน่อยนาย
เฮ้ย
นายวิ่งมาชุบเราหน่อยเลย
ยาวยาว
นายโรบิน
ยาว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 
โรบินโดดลงมา
เออ เอ็งไปยิงก่อนได้นะเพราะไอ้ตัวเมื่อกี้มันไม่ได้ไม่เป็น เอ็งต้องเอ็งมีต้องยืนพี่มันมีต้องยังเล่นระยะไกลไม่ได้
เมื่อกี้มันยิงเราอะ
ตัวหนึ่งอยู่ข้าง
Double kill.
เออใช่แต่ว่าหนูไม่ ได้บอกไว้ก่อนนะ เออได้ท้ายตาราง
First blood. Triple kill.
First blood. Triple kill. Double kill. Double kill.
First blood. Double kill.